จ้า เก็บบลูเบอร์รี่ได้บ่ทันเคิ่งกล่องซ้ำหนาวหลายสาวน้อยว่า สิมาเก็บหมากตะขบฝรั่งต่อพะนะ นี่กำลังสุกเลยจ้าบักหลายเลยนี่ กำลังสุกหน่วยแดงๆเลยเนาะลูกเนาะ นี่เก็บให้หมดเลยลูก เดี๋ยวลมมาเดี๋ยวมันจะร่วงหมดเนาะ ลมก็แฮงจ้ะแม่นุชย้านมันหล่น กำลังสุกเลยเนี่ยจ้ะ อัน Redcurrant เนาะ หรือว่าภาษานอร์เวย์เอิ้นว่า Rips จ้ะ นี่คุณโอ้ยลมแฮงค่ะ ย้านมันหล่นเบิดจ้ะ ก็เลยพากันมาเก็บพุ่นนะ ลมแฮงแฮงมื้อนี้แหม อ้าว มื้อนั้นแม่นุชบ่เห็น มีหมากเชอร์รี่อยู่นี่อีกหน่วยหนึ่ง <laughs> เป็นดอกเต็มต้นมีอยู่แค่นี้ แล้วก็จะมีนี่จ้ะ อันมะขามป้อมฝรั่งเนาะ มะขามป้อมฝรั่งหรือว่า Stikkebær gåseberry อหย่างจักอย่างนี่ล่ะแม่นุชเคยเฮ็ดคลิปให้เบิ่งไปแล้วรอบนึงเนาะจ้ะ นี่แม่นุชจะเก็บลูกริบส์เนาะ เก็บลูกเก็บ เนี่ยหนูเก็บมาทั้งอย่างนี้มันเลยนี่ แม่มาเก็บมา นี่ เก็บแบบเนี้ย เก็บใส่กล่องให้รถลูก พ่วงบักใหญ่บักใหญ่พุ่นนะลมพัดมันอันนี้ ลมพัดมันหล่นเบิดเลยจ้ะ อันนี้จะเปรี้ยวอมหวานเนาะจ้ะ อันนี้ สำหรับหมากริบเนี่ยเปรี้ยวๆอมหวาน เก็บบ่เก็บบ่ได้ ลมแฮง พุ่นน่ะ เจ้าเก็บจั่งใดลูกมันคือกระเด็นเบิดแท้ เก็บดีๆสิ นี่พุ่นน่ะจ้ะ นี่อ่อนซ่อนมนุษย์อ่อนซ่อน ปีนี้อัน ลูกเบอร์รี่ปลูกเองหรือว่าลูกเบอร์รี่ป่าอิหยังทั้งหลายแหละคือแบบ ดกอีหลีจ้ะปีนี้ดกเกือบทุกอย่าง ปีนี้อัน หมากริบเนี่ยหรือว่า Redcurrant เนี่ย ปีที่แล้วแทบจะบ่มีเลยจ้ะ โอ้ยพวงนี่คือใหญ่แท้โอ้เบิ่งแน่จ้ะ เบิ่ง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 พวงนี่พุ่นน่ะ ใหญ่คัก <laughs> ลูกสาวคนน้อยก็มักกินได้นี่จ้ะนางมาเก็บกินตั้งแต่ข้าวมันบ่ทันสุกพุ่นน่ะมักหลายปลูกไว้ให้ลูกเก็บ อย่างละนิดอย่างละหน่อยละจ้ะแม่นุชก็ได้ เนาะคักลมแน่จ้ะลมลม เอากล่องมาให้มาม่าใส่สิ ลมมามันสิหล่นเบิดนี่ ลมแรงหนาวไหมล่ะ หนาวไปใส่เสื้อแจ็คเก็ตอีกตัวหนึ่งไหม
Jeg ligger den.
มาม่าบอกว่าให้ใส่แจ็คเก็ตมามันก็ไม่เชื่อ มันลื่นขวมันเป็นสันละไปเก็บไปใส่เสื้อซะก่อนไปมันหนาวไป
เนี่ย
เก็บลูกเก็บเดี๋ยวลมมามันจะร่วงหมด คุณนะจ๊ะ งามงาม มีแต่หน่วยงามๆมีแต่หน่วยใหญ่ๆหวาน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 อมเปรี้ยวจ้ะ คล้ายๆมันตะขบมันแหละ หนูต้องขยับมาตรงหมาม้านี้ถึงจะเห็น สวัสดีค่ะอีกรอบสิ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
โอ้ยเก่งจังเลยลูกสาวหมาม้านี่ เก็บมานี่สวัสดีค่ะแล้วก็เก็บลูก หวาน
Kan ikke bare spise de?
ฮะ
Du kan ikke bare spise de.
โอ้ยลูกจมหายละ มาม่าเธอจะกินอย่างเดียวว่าได้ได้ว่าสั่น ก็เก็บอยู่นี่เด้ โอ้ยอีลาหน่อย ไปก็พอมาเดี๋ยวมาซอยมาม่าเก็บเนาะลูก แล้วซอยมาม่าเก็บเนาะ มันหล่นเบิดละจ้ะมันหล่นมันล่มมันแห้งบ้านแม่นุชน่ะ อยู่ใกล้ทะเล ใกล้ทะเลละลมแห้งแห้ง ลมแห้ง จะหล่นเบิดละ ฟ้าวเก็บเอา บ่เก็บบ่ได้นี่หล่นเบิด ลมมามือเดียวไปเบิด <laughs> เก็บสิลูก
กิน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  Pappa kommer.
เนี่ยป๊าป๊ามาแล้วน่ะ
Pappa.
น้องนอนอยู่ลูกน้องนอนอยู่เบาๆ โอ้ยเอา นี่จ้าเต็มกล้องละจ้าคุณน่ะมักตะขบฝรั่งเนาะหรือว่าภาษานอร์เวย์เอิ้นว่า Rips Redcurrant เนาะจ้ะนี่ ยังหลายอยู่จ้ะอันนี้แม่นุชก็ยังบ่ทันเก็บอยู่นี่ Stikkebær หรือว่ามะขามป้อมฝรั่งหรือว่า เบอร์รี่เนาะ แม่นุชบ่ทันได้เก็บอยู่อันนี้มันยังสุกบ่ทันเบิดอยู่จ้ะ ถ่ายเบิ่งจั่งใดล่ะลงมาเบิ่งตรงนี้บ่ นี่จ้ะแม่นุชยังบ่ทันเก็บมันยังบ่ทันสุกเบิดอยู่ นี่ ลมหลายพุ่นนะ ย่านมันหล่นเบิดอยู่จ้ะเบิ่งแหน่ นี่เต็มอยู่จ้ะ แม่นุชก็จะพอส่ำนี้ซะก่อน ต้นนี้แทบจะยังบ่ทันได้เก็บอยู่จ้ะนี่ เป็นหน่วยดกคักปีนี้นี่พุ่นน่ะแม่นุชถ่ายให้เบิ่งจ้ะพุ่นน่ะดกดก รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆจ้ะ สำหรับฝรั่งเขาก็จะกินกันสดๆแบบนี้ล่ะ แม่นุชก็จะคลุกน้ำปลาร้าซอยหอมลงโอ้ย โรยพริกป่นจ้ะแซ่บแซ่บนี่ สุดยอดเนาะ กินแบบสไตล์ไทยสไตล์ลาวเฮานี่ล่ะจ้ะ ยังวะ <laughs> นี่